ท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของบรรพชนนะครับ มาตั้งแต่โบราณโบราณ แล้วก็เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ก็ยังใช้กันอยู่ แต่ว่าหลังจากนั้นมาเมื่อสัก 30 ปี 20 ปี สิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นอดีตที่รอวันจะสาบสูญไป สิ่งที่เห็นนี้ บ้านผมนะครับ โคราชเรียกว่ากระเดื่องตำข้าว <laughs> พาไปดูใกล้ๆครับ ที่เห็นอันยาวๆนี้ชิ้นส่วนชิ้นนี้เขาเรียกว่าแม่กระเดื่องครับ นี่แผนภาพมาทางนี้ให้เห็นเสาหลักสองอันนี้นะครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเอวกระเดื่องครับเขาเรียกว่า ก็คือจะมีเสาสองอันนะครับเนี่ยมีเสาสองเสา มีเสาสองเสาเสร็จแล้วก็ นี่ครับ ตรงกลางตรงนี้เขาเรียกว่าเอวกระเดื่อง แล้วก็จะมีนี่ครับ ไม้ตัวหนึ่งซึ่งเขาจะเจาะตัวนี้คือแม่กระเดื่อง แล้วเขาก็จะเจาะรูด้านข้างนี่ครับ เจาะเป็นรูแล้วก็เอาไม้ชิ้นนี้สอดเข้าไปแล้วก็ตอกลิ่มเข้าไปให้แน่น แล้วก็ไม้ตัวนี้ครับ ก็จะสอดเข้ามาที่เบ้าตัวนี้นะครับ หลักสองข้างนี้ครับ เป็นไม้ที่เป็นไม้เนื้อแก่นนะครับเอาไว้เป็นตัวรองรับตัวแม่กระเดื่องครับ ส่วนตรงนี้บริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าเอวกระเดื่อง อันนี้ก็คือเสากระเดื่องนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหางกระเดื่องนะครับ หางกระเดื่องมีไว้ทำอะไร อันนี้ครับใช้เท้าเหยียบลงไปปุ๊บ น้ำหนักของตัวคนก็จะทำให้แม่กระเดื่องนะครับ คือไม้ท่อนยาวเนี่ย ยกขึ้นนะครับ <laughs> แล้วก็พอเหยียบทางหางกระเดื่องนะครับ หัวกระเดื่องก็จะยกขึ้น ซึ่งตรงหัวกระเดื่องนี้ครับ ก็จะมีการเจาะรูแล้วก็ใส่ไม้ท่อนหนึ่งเขาเรียกว่าสากกระเดื่องนะครับ สากตำข้าว มีหลายประเภท สากตำข้าวที่จับด้วยมือ แล้วก็มีครกอีกแบบหนึ่งอันนั้นไม่ขอพูดถึง จะเรียกตัวนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าสากกระเดื่องนะครับเนี่ยยาวก็ประมาณสักศอกเศษๆนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ ยกให้ดูนะครับ อันนี้คือครกกระเดื่องครับนี่ ชิ้นข้างล่างนะครับนี่ มีครก ทำด้วยไม้นะครับ จะฝังดินให้แน่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาเอาไม้ท่อนหนึ่งครับ ปิดเอาไว้ไม่ให้ ดินไม่ให้ฝุ่นไม่ให้ แมลงต่างๆ ไม่ให้สัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆเข้านะครับ เสร็จแล้วก็ เพื่อป้องกันไม่ให้เวลาฝนตกน้ำเข้าไปขังนะครับเขาก็เลยเอาสังกะสีปิดไว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เวลาที่ไม่ได้ใช้งานอะไร นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ครกกระเดื่อง ก็จะมีสากนะฮะสากนี่มีร่องรอยของการตำพริกนะครับ ตำพริกทีละเยอะๆเนี่ยจะต้องใช้ครกกระเดื่องครับตำทีละเป็น สมมติว่าคั่วพริก จะตำเพื่อไปขายไปจำหน่ายนี่ครับ จะต้องตำทีละเยอะเยอะๆก็มาใส่ครกกระเดื่องครับ มาเรียกว่าเป็นถังๆเป็นปิ๊บๆเนี่ยตำ ก็ไม่กี่ครั้งก็ได้พริกออกไปเยอะๆถ้าหากว่าตำบริโภคเป็นครั้งเป็นคราวก็ ใช้ครกเล็กครกหินที่บ้านทั่วไป อันนี้สำหรับทำเยอะๆเขาต้องใช้แบบนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผมเอาสังกะสีออกเพื่อให้เห็นว่า ตรงนี้นะครับมีครกอยู่แล้วก็เขาใช้ไม้กระดานนะครับ ปิดครกเอาไว้ ผมจะเอาไม้กระดานออกนะครับ ไม้กระดานออกแล้ว นี่ครก แม่ อันนี้ไม่ใช่ธรรมดา โอ้โห จามซะละ <coughs> มีแต่กลิ่นพริก ตำพริกทุกวัน ว้าเสบตาด้วย นะ โอ้โหครับท่านผู้ชม นี่ ตอนนี้ ลม นิ่งสงัดนะครับ ไอ้พริกยังเข้าตาผมแสบตาเลยตอนนี้ อ่ะพูดต่อไป นี่นะครับ การทำครกนี่ ยังไม่ใช่สักแต่ว่าทำนะมีศิลปะด้วยเห็นไหมครับนี่ มี ชะง่อนยื่นออกมาเนี่ย อันนี้เอาทำไว้ทำไมเป็นติ่งยื่นออกมาเนี่ยพ่อ เอาไว้วางมือใช่ไหมเนี่ย
เอามันเป็นอย่างนั้นเลยไม่เอามันออก
อ๋อ <laughs> นี่ ปกติเนี่ยเขาจะทำกลม เป็นวงกลมเลยครับเนี่ยแต่ว่า แม่เขาบอกว่า เนื่องจากไม้ที่เอามาทำนี่รูปร่างของไม้เนี่ยมันเป็นมีเหมือนเป็นกิ่งอะเนาะเหมือนเป็นกิ่งไม้น่ะ ก็เลยมันเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เขาก็เลย ปล่อยให้มันเป็นศิลปะธรรมชาติก็เลยเขาเลยไม่ได้เหลามันออกนะก็เลยเป็นแบบนี้ ก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งครับ โอ้ยแสบตาครับท่านผู้ชมไปล้างหน้าก็ล้างตา ครับท่านผู้ชม ปรากฏว่าเมื่อกี้เนี่ยผม
มัวแต่คุยกัน
พริกเข้าตา ไอ้พริกระเหยมาเข้าตาครับแสบตา ก็เลยไปล้างหน้า น้ำมูกไหลเลย เพราะว่า เนี่ยครับคือ ครกนี้เขาใช้ตำ ทุกวันนี้ก็ใช้ตำพริกตำเครื่องแกงตำพริก
สมัยก่อนตำเขา
หลักๆเลยสมัยก่อนเนี่ยใช้ตำข้าวครับ ตำข้าวแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมไปสีข้าวที่โรงสี
ตำข้าว
สีข้าวที่โรงสีก็คือหนึ่งเก็บค่าข้าวแพง สองก็มัน ชาวบ้านเขาบอกว่า ไปสีที่โรงสีนี่ถ้าขัดสีมากเกินไปเนี่ยข้าวไม่มีวิตามินเพราะว่ามันขาวเกินไป ถ้าตำเอาเองน่ะจะได้วิตามิน ที่มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของความประหยัดด้วย ครกกระเดื่องจึงใช้ตำข้าวเป็นหลัก อย่างต่อมาก็คือตำพวกแป้งขนมนะครับอย่างเช่น ขนมจีนขนมต่างๆนะครับขนมที่เป็นพวกขนมชั้นอะไรต่างๆเนี่ยที่ จะทำขนมอ่ะถ้าใช้ทำแป้งเนี่ยจะต้องใช้ครกกระเดื่องครับ
แล้วก็กระโปรงอีกที่ตำ
นะครับ
ให้แป้งเหนียว
แล้วก็ พวกเครื่องแกงอะไรต่างๆนี่ครับ สมมติจะมีงานบุญงานบวชงานแต่งงานอะไรเนี่ยจะใช้ตำพริกเยอะๆแกงเยอะๆนี่จะต้องมา โขลกด้วยนี่แหละครับครกกระเดื่องครับท่านผู้ชมนี่
โบราณเนี่ยเหลือ
เอาผู้ใหญ่สมคิดมาเหยียบกระเดื่องให้ผู้ชมชมหน่อย
เนี่ยเหลือ
ว่าลักษณะของมันเป็นยังไง
อันเดียวเท่านี้แหละทางหมู่บ้าน
นี่ จะต้องอนุรักษ์เอาไว้ให้เป็นสมบัติของหมู่บ้านนะครับนี่
นี่ครับ
พอเวลาเหยียบ ที่หางกระเดื่องนะครับหัวกระเดื่องก็จะ ยกขึ้นอย่างนี้ครับ อันนี้เขาว่าสากกระเดื่อง ถ้าตำข้าวนะครับ ถ้าใช้สำหรับตำข้าวก็จะมีสากสองชนิด ชนิดแรกเนี่ย ตัวสากเนี่ยครับตัวที่ปลายสากเนี่ยจะ เขาจะทำให้มันไม่แหลมมากนะครับ
แต่ทุกวันนี้เขาไป
ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยก็คือสากใช้ตำพริกอะไรทั่วไปนะครับถ้าหากว่าเป็นสากตำข้าว อย่างที่ว่ามาเมื่อกี้นี่นะครับก็คือถ้าใช้ตำตอนตำข้าวเปลือกเนี่ยรอบแรกตำข้าวเปลือกจะใช้สากที่ มีลักษณะ ปลายค่อนข้างจะเสี้ยมแหลมๆหน่อยนะครับ ทีนี้ ตอนตำเนี่ยเขาก็จะตำแบบ ตำทีๆเลยครับเหยียบ จะพูดภาษาโคราชให้ฟังนะครับ
เหยียบหางเลยปล่อย
เหยียบ ทีๆแล้วเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนี่ยังจังเครื่องจังเครื่องจังเครื่องเนี่ย การเหยียบทีๆเนี่ยเขาเรียกภาษาโคราชเรียกว่าจักรันบ้านผมเรียกจักรันจักรันนี่คือ เอาแบบว่าให้เปลือกเข้าเปลือกน่ะมันแหลกอย่างเร็วนะครับ ถ้าตำช้าๆ กดนานๆชึ่งนานๆชึ่งเนี่ยโอ้เมื่อไหร่มันจะแหลก
เมื่อไรมันจะแหลกเมื่อไร
ที่เพลงก็บอกว่าฟังเสียงตำข้าวก็รู้ใช่ไหมว่าใครขยันไม่ขยัน ทีนี้ พอหลังจากตำ ข้าวเปลือกเป็นข้าวสารเสร็จแล้วนี่ แล้วก็ จากนั้นเขาก็จะฝัดนะครับฝัดหรือเรียกว่ากระไทยนะครับกระไทยให้เอาส่วนที่เป็นรำเป็นแกลบออกไปแล้วก็เอาข้าวสารที่ยัง มีข้าวเปลือกปนนะครับ มาใส่ในครกแล้วก็ ซ้อมอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าข้าวซ้อมมือ ถ้าเป็นใช้สากแล้วก็ครกอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า ข้าวซ้อมมืออย่างที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรงดำริไว้ว่าข้าวซ้อมมือเป็นข้าวที่มีวิตามินอุดมไม่ถูกขัดสีมากเกินไป ทีนี้ ครกกระเดื่องนี่ก็ซ้อมได้เหมือนกันก็คืออาจจะใช้ ครกใช้สากที่ทำไว้สำหรับการขัดข้าวโดยเฉพาะก็คือ ปลายของสากจะไม่แหลมมากแล้วก็อาจจะ ถ้าเมื่อไรที่มัน สึกจนลื่น นะจนมีผิวเงามันเนี่ย ช่าง เขาก็จะทำการ สับขูดให้มันหายลื่นนะครับเพื่อที่จะได้เกิดการขัดสีแล้วก็ ข้าวก็จะได้ขาวอันนี้ก็คือเล่าสู่ฟัง ก็ขอให้ คุณพ่อคุณแม่นะครับอนุรักษ์เอาไว้ ตราบชั่วนานเท่านานนะครับเพราะว่าไม่มีใครคิดจะผลิตอีกต่อไปแล้วนี่เป็นสิ่งที่หายาก ผมว่าคนที่ดูคลิปนี้บางคนอาจจะไม่รู้จักครกกระเดื่องครับ ครกกระเดื่องบ้านผมเรียกครกกระเดื่อง
คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักครับ
เอาผู้ใหญ่ลองไปเหยียบอีกสักหน่อยหนึ่งภาพมุมนี้ ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าวิธีการเหยียบเขาเหยียบยังไง นี่ครับ นี่ เหยียบทั้งหางกระเดื่องแล้วก็ นะครับ
แต่ถ้ามันมีอะไรเหยียบมากหลายเดี๋ยวสากจะแตก
ถ้าไม่มีอะไรใส่เข้าไปเนี่ยพอ ตำลงไปถ้า
อันนี้ย่อๆให้ดู
ครับ
แต่ว่าถ้าเราตามจริงๆมันต้องมีของถ้าไม่มีของสากมันก็จะ
สากจะแตกเพราะว่า
แตกจะนั่น
ของแข็งแต่ของแข็งมันกระทบกัน
มันกระทบกัน ครับสนานนี่ก็เนี่ย